สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปทำแบบสอบถามสั้นๆนะครับ เพื่อแลกเป็น gift voucher ในส่วนของ Tesco- Lotus นะครับเป็นคูปองนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะหนึ่งแบบสอบถามเนี่ยจะได้ 5 คะแนนนะครับ 5 คะแนนเท่ากับ 5 บาทนะ ในส่วนของการแลก1คูปองนะครับก็คือ50 คะแนนจะได้ 1 ใบนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็เคยใช้ไปแล้วนะครับ200 บาทนะ200 คะแนนนะครับ ในส่วนของตัวนี้ที่ผมแลกไปนะครับก็คือ แลกไปวันที่ 15 นะครับ แต่ว่ามันขึ้นหมดอายุนะครับ ก็คือบัตรคูปองหมดอายุวันที่12 พฤษภาคมนะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นบัตรเสียนะครับ ก็เลย ผมเลยแจ้งไปนะครับ แล้วก็ได้คะแนนกลับคืนมาไปเรียบร้อยนะ ก็คิดดูนะครับ เรากดถอนไปวันที่ 15 แล้วมันอนุมัติวันที่ 16 แต่ว่ามันหมดอายุตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ ก็เลยพลาดไป ในส่วนของตัวนี้แบบสอบถามก็จะมาประมาณอาทิตย์ละ 1 ครั้งนะครับ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งมาประมาณ 2-3 ครั้งก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ทำสะสมไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็ มอบคะแนนคืนแล้วคือผมแคปหน้าจอตรงนี้นะครับเนี่ยตัวที่ผมแลกไปนะครับ แล้วก็ ตัวคูปองนะครับเนี่ยมันจะมีวันที่หมดอายุที่เรายังไม่ได้ใช้นะครับ ก็แจ้งไปในส่วนของ เมลนะครับ มันจะมีเว็บอยู่นะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะสำหรับใครที่เจอปัญหาแบบผมนะครับ แล้วก็สามารถแจ้งได้นะครับเนี่ยแล้วก็คลิก ตัวเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับเนี่ยก็คลิกไป ขออภัยด้วย โอ้โหจะจามไม่จามอีก โอเค ในส่วนของตัวนี้เราก็ ใส่เมลไปนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็คืออีเมลเหมือนกันนะครับ ก็ใส่ไปทั้ง2อัน แล้วก็หัวข้อนะครับ แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะ เลือกนะครับก็คือปัญหา problem นะครับ เวลาเราเจอปัญหา เราก็กดไปก็ตามนี้หรือว่าเราจะตั้งคำถามก็ใส่ตามนี้นะครับ ให้เขามาตอบ description นะครับ ก็คือรายละเอียด แล้วก็กดแนบไฟล์นะครับ ตรงนี้เราสามารถใส่ไป 2-3 รูปก็ได้นะครับเพื่อความชัดเจน แล้วก็กดไม่ใช่ โปรแกรมอัตโนมัติกดส่งก็แค่นี้นะครับ รอเขาอ่านแล้วก็ คืนคะแนนมานะครับ ก็ตามนี้ของผมก็ได้คืนมาละ ก็ต้องรออีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้คูปอง ถ้ามันมีปัญหาเราก็สามารถแจ้งได้นะครับ ก็ได้คะแนนคืนมา ตอนนี้ผมก็เก็บไว้ก่อนรอได้100ค่อยแลกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็น คูปองนะครับ สามารถใช้ได้จริงนะ แต่ว่าเราก็ดูวันหมดอายุด้วยนะครับ ว่ามันหมดวันไหนนะ สมมุติเวลาเราจะใช้แล้วก็ เราแคปหน้าจอตรงนี้นะครับ แคปไว้แล้วก็กดคำว่าใช้คูปองนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นหน้านี้ว่าใช้แล้วนะครับ แต่ว่าเราเข้าไปดูได้นะครับเนี่ยก็กลับไป มันก็จะขึ้นหน้านี้ แล้วก็เอาหน้านี้ไปให้ แคชเชียร์ สแกนเงินได้เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้จริงนะครับโอเค ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ